มูลนิธิไทยคมสนับสนุนให้เด็กๆมีความพร้อมด้านพฤติกรรมและความคิด โดยนำโครงการ You Can Do It มาพัฒนาเยาวชน ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 มีโรงเรียนเข้าร่วมการอบรมจากทั่วประเทศ และมีนักเรียนร่วมโครงการกว่า 6,500 คน You Can Do It เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆเข้าใจพฤติกรรมของตนเองและผู้อื่น โดยใช้ทฤษฎีเชิงพฤติกรรม D I S และ C พร้อมทั้งจุดประกายความมั่นใจไปสู่อาชีพในฝัน ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ พร้อมกับความสนุกสนานค่ะ
กิจกรรมนี้ทำให้ผมปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นครับ
ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น
รู้สึกมีแรงบันดาลใจที่ทำให้สามารถก้าวไปตามความฝันได้ค่ะ
กิจกรรม You Can Do It นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าใจพฤติกรรมตัวเอง รวมถึงการยอมรับแล้วก็เคารพในความแตกต่างของผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของเยาวชนไทยในการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตค่ะ
มูลนิธิไทยคมสนับสนุนให้เยาวชนไทยคิดเป็นทำเป็น